สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน <coughs> มื้อนี้ต่อกับพาเขาป้าหาเก็บเห็ดเนาะจ้า มื้อนี้สิพานั่น เอฟ ซี ตัดขาไปนำก็จักน้อยก็นะจ้าพี่น้อง เพราะว่าสิเอาเห็ดไปขายเนาะค่ะมื้อนี้ค่ะ ถ้ามีเวลาต่อกับสิพา เอฟ ซี ไปร้านไก่นำเนาะค่ะ ไปดูว่าเพิ่นให้ราคาเท่าใดแล้วก็ไปดูการขายเห็ดร้านไก่เบิ่งเนาะจ้ามื้อนี้ มื้อนี้มากับทุมัดนะคะ พี่น้องค่ะ มากับสามีค่ะ เก็บเก็บใจเย็นๆไปก่อนเนาะค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งก่อนตัดขาจักน้อยก่อนเนาะค่ะล่าวมาโดนแล้ว ถึงล่าวถึงหยุมมาโดนแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ก็สิตัดขาให้ เอฟ ซี เบิ่งจักน้อยก่อนเนาะจ้า นี่ก็เข้านี่ก็เดือนพฤศจิกาแล้วนะคะ ปีนี้ดีดีพี่น้อง อันมื้อวานนี่ที่ต่อให้เบิ่งเก็บเห็ดน้ำแข็งค่ะ แต่มื้อนี้ฝนตกพี่น้องค่ะ น้ำแข็งละลายแล้วจ้ะ แต่เก็บได้อีกคือเก่าเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ เก็บได้อีกเหมือนเดิม แต่ว่าฝนฝนตกลิ้นไปปล่อยมีลมมื้อนี้จะหนาวแน่ค่ะพี่น้อง พุ่นจะสามีต่อเก็บอยู่ตรงนั้น ตรงนี้เห็ดหลายหลายพี่น้องเบิ่งแน่ ที่รัก Det här mycket tatt kantarell. Jättemycket här. เบิ่งจ้ะพี่น้องต้องให้เบิ่ง เบิ่งค่ะ เป็นพืชอยู่ ตัวบอกสามีตัวว่าที่นี่หลายหลายพะนะค่ะ ทางตามกับมีด้วยค่ะพี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ให้ เอฟ ซี เบิ่งนำกัน เป็นแถวอยู่ค่ะพี่น้อง ไม่ผิดหวังค่ะมาป่านี้ค่ะ อยู่บ่ได้แล้วพี่น้องค่ะ มามือหนึ่งมือหนึ่งกะ ย่างบ่ได้ก็ได้มือละแปดพันโคนอยู่ที่พี่น้อง คันเป็นเงินเฮากะพูดแล้ว สามพันบาทอยู่แล้วพี่น้อง มือละสามพันก็เอาเป็นหยังเนาะพี่น้อง พอได้ไปใส่เมียงไทยนับเป็นเงินไทยแล้วพี่น้องจังมีกำลังใจ ที่ตัวนับเป็นเงินไทยเพราะว่าสิเอาไปเที่ยวเอาไปใส่อยู่เมืองไทยเนาะค่ะ ใส่ลงไป ใส่มือละ ฮะ ยอยอยอแอกิ้ง ดูคานโกโก้ละคันตะแลนแดน เอ เพิ่นบอกว่าฉันสิไปหั่นเด้อปะนะ จ้าก็เลยว่าสิ ตัวให้เพิ่นไปเบิ่งหาเห็ดเหลืองนำจ้า เพิ่นถนัดเก็บเห็ดเหลือง สามีมาน้ำมื้อนี้อุ่นใจค่ะพี่น้อง หารายได้พิเศษได้ไหมอย่าไปทำแต่บ้านสวนไหนมือใดกะ ไปแต่บ้านสวนย่านตะบ่แล้วกะ มาเป็นหมู่เมียจักมือแหน่ มันสิได้ไปอยู่แล้วล่ะค่ะบ้านสวนก็ได้ แล้วบ่แล้วก็ต้องไปร้อนล้อกระเบื้องอยู่จ้ะ คันแม่นกระเบื้องมามื้อนี้ก็เพิ่นก็สิบ่ได้มานำดอก กระเบื้องสิเฮ็ดอันพื้นครัวนะคะ กระเบื้องยังไม่มา ได้มื้อได้มื้อละสามสิบกิโลนี่ก็ดีแล้วพี่น้องนะเก็บเห็ดนะ มื้อบ้านนี่ได้อยู่ประมาณ มื้อบ้านนี่บ่ได้หลายพี่น้องได้อยู่ประมาณ ยี่สิบกิโลถึงยี่สิบห้ากิโลบ่พี่น้องต่อเฉลี่ยค่ะ เอ่อ <coughs> น่าจะถึงน่าจะยี่สิบกิโลเมื่อวานน่ะได้บ่ถึงน่ะบ่น่าถึงห้าสิบนะคะ เอ้ยบ่น่าถึงอันสามสิบ จับขาสั่น เป็นเส้นเป็นสายอยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ากะ เอฟ ซี ก็สิเห็นยากจักหน่อยเนาะจ้ะเพราะว่ามันอยู่ใต้ หญ้าเนาะค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี เป็นเส้นเป็นสายอยู่ค่ะ อามูนี่เป็นกอเป็นกออยู่ จกเอาน้ำปลาโบโบรี่นะจ๊ะปลาโบแบเนาะ ภาษาสวีเดนเขาเอื้นว่าโบแบเนาะค่ะพี่น้องโบรแบ คือคือผลไม้ป่า สีนั่น น้ำตาลเอ้ย สีม่วงสีอย่างนี้ล่ะที่ว่าอุ้ยจำบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง มาค่ะมามาจกเอาน้ำกัน มีแต่ดอกใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย เก็บมวนขนาดเลยมื้อนี้สามีมานำซะแล้วเลยเก็บมวนพี่น้องบ่ได้พะวงหน้าพะวงหลัง เก็บบ่ปากบ่เว้าเนาะจ้ะ ไม่เป็นไร กับเพื่อนก็เป็นอย่างซี่แหละค่ะพี่น้อง เก็บเห็ดเพื่อนก็สิเงียบจิ๊บ ได้ยินแต่เสียงเสียผ้าดังพวกแคกพวกแคกหมากบลูเบอรี่ใบกระโล้นเบิดแล้วล่ะนะเนี่ยค่ะพี่น้อง โล้นหมดแล้ว เข้าหน้าหนาวแล้วเนาะจ้า แต่ปีนี้ต่อสุกดีอยู่ หนาวซ่าค่ะพี่น้อง หนาวมาช้า ธรรมดาเดือนนี้สิเก็บเห็ดบ่ได้แล้วเด้พี่น้องค่ะ มันจะเป็นน้ำแข็งแล้วก็หิมะลงมามั่ง แต่ที่ตอนนี้ยังทันได้มีแล้วค่ะก็บ่ทันอยากมีดอกค่ะพี่น้องค่ะ กำลังมันในการเก็บเห็ดอยู่ ขอมันมันไปอีกสักเดือนเนี่ย เก็บวนเอาอยู่ใกล้ๆรถนี่แหละก็ตาแรก <coughs> เสียงเสียงก็สิหายไปมั่งเนาะค่ะช่วงนี้ แต่ว่าก็สบายดีสุขภาพแข็งแรงดีอยู่จ้ะ สบายดีอยู่ แต่ว่าเสียงก็สิมีหายมั่งเนาะ ได้เต็มตาก็เสียไปใส่รถไว้ก่อนนะคะพี่น้อง เพราะว่าอยู่ติดกับรถอยู่ตอนเนี้ย จังบ่ได้กังวล หลายอยู่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าได้จกเอาเนาะค่ะ <coughs> มีแต่ขายาวๆเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ขายาวๆ อ่อนอ้วนรั่วเอียเลียอยู่ เพียงใดค่ะม่วนว่าจ้า เอฟ ซี ค่ะ ถ้าม่วนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ต้อหล่าพาเพลินแน่เด้อจ้ากดติดตามให้ต้อแน่เด้อ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านทุกกำลังใจนะคะ ที่มารับชมต้อหล่าพาเพลินเนาะจ้า คลิปนี้ต้อก็สิเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้าพี่น้องค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง ร่ำร่ำรวยรวยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เอฟ ซี ค่ะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะ